สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมสาขาประสาทวิทยาและทางด้านสมองครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาพูดย้อนกลับไปถึงเรื่องไมเกรนนะครับ ซึ่งไม่ได้พูดมานานแล้วครับ ก็เนื่องจากว่าปีสองปีนี้มีการนำยาชนิดใหม่นะครับ ที่ใช้ในการรักษาไมเกรน หรือเป็นยาที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มยาพุ่งเป้าในการรักษาไมเกรนเนี่ยมาใช้ในประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มใช้แพร่หลายมากขึ้น ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงยาในกลุ่มนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตพูดชื่อยาก่อนนะครับ ก็คือชื่อจริงมันคือ เอเรนูแมบ นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตพูดชื่อการค้ามันด้วยนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าหลักๆน่าจะยังมีตัวเดียวอยู่ก็คือ ยาชื่อการค้าว่า Aimovig นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าในอนาคตอาจจะมีตัวยาในกลุ่มเดียวกันออกฤทธิ์เหมือนกันนะครับ เข้ามาใช้ในประเทศไทยอีกตัวหนึ่งก็คือ กาคาเนซูแมบ หรือ เอ็มกาลิตี้ นะครับ ก็งานศึกษาของยากลุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็นอยู่ในกลุ่มยาป้องกันไมเกรนนะครับ ซึ่งคลิปแรกๆเลยคลิป หนึ่งสอง ที่ผมพูดเนี่ยก็จะพูดว่ายาในการรักษาไมเกรนมีสองชนิด ก็คือชนิดที่กินตอนปวด กับชนิดที่ไม่ปวดก็ต้องทานก็คือยาป้องกันนะครับ ซึ่งยาป้องกันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ คราวนี้อ้าวแล้วทำไมมันต้องมียาตัวใหม่ใช้ในการรักษาด้วยครับ ก็เนื่องจากว่าอย่างที่ได้เกริ่นไปก็คือ เอ่อ ยาป้องกันไมเกรนเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างไม่ได้มียาที่ถือว่าสร้างมาเพื่อรักษาไมเกรนโดยเฉพาะนะครับ มันจะเป็นยาที่ เอ่อ ใช้ในโรคอื่นได้ด้วย แต่ว่ามีผลในการป้องกันไมเกรน ซึ่งก็คือมีผลในการยับยั้งการขยายตัวของหลอดเลือดนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างใครที่เคยทานยาป้องกันไมเกรนอาจจะเคยบอกว่า เอ๊ะ ทำไมยาเม็ดแดงๆที่เรากินป้องกันไมเกรนทุกวันเนี่ย ทำไมไปเปิดดูมันเป็นเหมือนยาความดันอ่อนๆนะ เอ่อ หรือบางตัวเป็นยาแก้เวียนหัวครับ ฟูนาริซีนนะครับ บางตัวเป็นยากันชัก เป็นกลุ่มโทพิราเมตนะครับ หรือว่าบางตัวเป็นกลุ่มยาพวก เอ่อ มีอีกตัวหนึ่งลดความดันด้วยก็คือพวกโอลาปามิลนะครับ เอ่อ ซึ่งหรือว่าบางตัวเป็นเหมือนยาคลายเครียดพวกอะมิทริปทาลีนเนี่ย ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวยาเหล่านี้ก็สามารถรักษาไมเกรนได้ แล้วก็สามารถ เอ่อ ป้องกันการ เอ่อ การกำเริบของโรคไมเกรนเนี่ยได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เจาะจงกับเขาเรียกว่า เอ่อ receptor หรือว่าเป็นการเจาะจงแบบพุ่งเป้าไปที่ เอ่ การออกฤทธิ์ของเส้นเลือดที่สมองเนี่ยโดยตรงนะครับมันมันเลยมีคล้ายๆว่าเป็นกลุ่มยาที่ใช้ในโรคอื่นเอามาใช้ในไมเกรนได้ด้วยครับคราวนี้ไอ้ความสำคัญของยาป้องกันไมเกรนกลุ่มใหม่ก็คือว่ามันออกแบบมาเพื่อ เอ่อรักษาแล้วก็พุ่งการรักษาเนี่ยไปที่ หลอดเลือดสมองโดยตรงนะครับ อ่าแล้วมันมันดียังไงก็คือถ้ามันพุ่งไปที่เป้าหมาย โดยตรงเลยเนี่ยมันก็จะเกิดผลข้างเคียง ในลักษณะที่กระทบผลข้างเคียงอย่างอื่นในร่างกายน้อยลงนะครับอย่างเช่นเราจะเคยเจอว่า กินยาไมเกรนบางตัวแล้วเหมือนหัวใจเต้นช้าลงนิดหน่อยความดันต่ำลงนิดหน่อยหรือบางตัวที่เจอบ่อยก็คือกลุ่มยาก่อนนอนเนี่ยมันจะง่วงนะครับ ยาที่เนื่องจากมันเป็นยากันชักนะครับหรือว่ามันเป็นยา คลายกังวลมันก็เลยจะมีความง่วงเกิดขึ้นทำให้ผู้ป่วยไมเกรนเนี่ย อาจจะไม่สามารถทนยาบางอย่างหรือไม่เหมาะกับชีวิตประจำวันเขามากอย่างเช่นเขาต้องทำงานเป็นกะ ไม่เวลาในการนอนไม่สม่ำเสมอหรือว่าเขาเป็นคนที่ต้องตื่นเช้ามาก ยาบางอย่างที่ง่วงก็ทำให้เขา รู้สึกตอนทำงานตอนเช้าไม่ได้ครับ คราวนี้ยาเอเรนูแมบหรือ Aimovig เนี่ย มันเป็นกลุ่มยาป้องกันไมเกรนซึ่งเป็นรูปแบบฉีดนะครับเข้าใต้ผิวหนังคล้ายๆ คล้ายๆยาเบาหวานนะครับ ฉีดเดือนละหนึ่งครั้งเองนะครับไม่ได้ฉีดบ่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้ฉีดตอนที่ปวดด้วยนะครับฉีดเพื่อป้องกันการปวดนะครับ จากงานศึกษาเนี่ยคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วต้องฉีดไปนานเท่าไหร่นะครับ คำถามแรกก็คือ ต้องบอกว่างานศึกษาเนี่ยมันบอกว่า ก็มีการฉีด เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเนี่ย สามเดือนหกเดือนปีหนึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีสองปีขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นยาฉีดที่สามารถฉีดได้นานนะครับ แล้วแต่ว่าการ เทคนิคในการ ดูแลคนไข้ไมเกรนแต่ละท่านว่าเราจะฉีดเท่าไหร่ดีนะครับแล้วเราจะทำยังไงต่อเช่นบางทีฉีดสักพักหนึ่งแล้วเราก็ลองให้ยากินควบคู่ไปก่อนพอดีขึ้นแล้วก็ลองหยุดยาฉีดตัวนี้ดูแล้วก็เหลือแค่ยากินอย่างเดียวครับอาจจะมีเทคนิคอันนี้แล้วแต่คน แล้วแต่คุณหมอที่ดูแลนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าฉีดนานได้เกินงานศึกษาเนี่ยเกินสองปีก็ยังฉีดได้นะครับ อันที่สองคือว่า ตัวยาเนี่ย เป็นตัวยาที่มีผลข้างเคียงอะไรไหมนะครับคนก็จะถามเยอะเพราะว่าเป็นยาใหม่เราก็จะกังวลเรื่องผลข้างเคียง ยา Aimovig เนี่ยมันเป็นยาที่ต้องบอกว่ามันออกฤทธิ์อย่างที่ได้เกริ่นไปคือมันเจาะจงกับหลอดเลือดสมองไม่ให้หลอดเลือดขยายตอนที่ปวดไมเกรนนะครับ ได้ง่ายสามารถป้องกันได้ทั้งเดือนนะครับ ความความที่มันออกฤทธิ์ที่หลอดเลือดสมองโดยตรงเนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียงน้อยนะครับอ่าผลข้างเคียงที่เราเจอบ่อยเนี่ยจะไม่มีอย่างเช่น หัวใจเต้นช้าลง มีง่วงนอนนะครับ พวกนี้จะจะไม่ค่อยมีครับเวียนหัวอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมี แต่ว่าผลข้างเคียงที่เจอบ่อยเนี่ยมีแค่สองอันเองนะครับก็คือหนึ่งก็คือก็เจ็บตรงที่ฉีดหรือบางคนก็อาจจะ บวมแดงครับเหมือนมีแบบลมพิษนิดหน่อยตรงที่ฉีดนะครับอันนี้คือผลข้างเคียงแรกที่เจอบ่อย อันที่สองก็คือ ท้องผูกนะครับมีแค่มีท้องผูกฉะนั้นถือว่าเป็นยาที่ณปัจจุบันที่เก็บข้อมูลเนี่ยผลข้างเคียงยังน้อยนะครับเนื่องจากมันเป็นยาที่ออกฤทธิ์เจาะจงกับหลอดเลือดสมอง แต่ว่าเนื่องจากว่าในคนไข้ ไมเกรนเนี่ยก็มักจะเจอในเพศหญิงที่อายุไม่มากครับ ยาตัวนี้ยังไม่ได้มีการเก็บข้อมูล สำหรับการฉีดในตอนตั้งครรภ์มากนักฉะนั้น ในคนผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับเพราะว่ารองานศึกษาที่ที่จะตามมาก่อนสักพักหนึ่งนะครับ ส่วน ถามว่าอ้าวแล้วยามัน มันงานศึกษามันดีไหมนะครับ ในแง่ของประสิทธิภาพก็ต้องบอกว่า ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ ลดทั้งจำนวนวันที่ปวดไมเกรนใน ในในแต่ละเดือนนะครับ ก็ลดลดได้ครับแต่ว่าถามว่าลดจนแบบ หายเกลี้ยงเลยไหมเนี่ยในงานศึกษาไม่ได้ถึงกับฉีดแล้วไม่ปวดไมเกรนอีกเลยในช่วงที่ฉีดไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันจะลด จำนวนวันในการปวดไมเกรนลงนะครับแล้วก็ลดความรุนแรงลงด้วยทำให้ บางครั้งที่ปวดเนี่ยอาจจะใช้ยา ในการ ช่วยฉุกเฉินเนี่ยน้อยลงหรือหรือปวดจนนิดหน่อยจนไม่ต้องใช้ยาช่วยเหลือฉุกเฉินก็ได้ครับ อันนี้ก็ขอมาเล่าเรื่องยาฉีดไมเกรนป้องกันไมเกรนนะครับที่ เริ่มมีคนพูดถึงเยอะขึ้นนะครับผมเสิร์ชใน Google เนี่ยก็ก็มีคนพูดถึงเยอะขึ้นนะครับผู้ป่วยก็ ถามเยอะขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับที่ ที่สามารถนำมาใช้ในผู้ป่วย ไมเกรนในการป้องกันไมเกรนได้ครับแต่แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนต้องได้รับ ยาตัวนี้นะครับเพราะว่ามันก็มีข้อบ่งชี้แล้วก็ มีเทคนิคในการรักษาเนี่ย แตกต่างกันนะครับโดยมาก ก็จะต้องเป็นผู้ป่วยที่ผ่านการทานยาป้องกันมาก่อนนะครับ หรือ เนื่องจากว่าผลข้างเคียงของยาป้องกันเนี่ยเป็น ร่างกายเขาเนี่ยมีโรคที่ไม่เหมาะในการใช้ยาป้องกันบางตัวหรือทานยาบางตัวแล้วทนผลข้างเคียงไม่ไหว มึนหัวมากง่วงมากนะครับก็อาจจะจำเป็นต้องมาเสริมด้วยยาฉีดกลุ่มนี้ครับ ก็ ขอบคุณที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ